สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เกอร์ก็จะอัปเดตข่าวสารในการวงการวอลเลย์บอลครับแน่นอนว่าวันนี้เกอร์จะมาแจกแจงตารางการแข่งขันของทีมชาติไทยครับซึ่งวันนี้นะครับทีมชาติไทย U17 ของเราเนี่ยที่ไปแข่งขันที่ประเทศจีนนะครับวันนี้จะลงแข่งนะครับกับทีมชาติจีน U17 นะครับแน่นอนว่าวันนี้นะครับเท่าที่โอ๊กไปดูศึกษาข้อมูลมาเรียบร้อยเนี่ยน่าจะมีการถ่ายทอดสดนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก็ถ่ายในลิงก์นะครับของจีนเขาแบบถูกลิขสิทธิ์นะอันนี้นะครับเพื่อนๆซึ่งแน่นอนว่าดูไปแล้วไป by Oaker เนี่ยก็จะมาไลฟ์สดนะครับอย่างแน่นอนเพื่อนๆในคู่นี้นะครับเริ่มแข่งขันกันเวลาบ่าย 3 โมงครึ่งซึ่งโอเกอร์นะครับก็จะเข้ารายการนะครับสักประมาณบ่าย 3 โมงมาพูดคุยกันก่อนมาหาลิงก์มาหาช่องทางในการดูเตรียมไว้ก่อนนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าในถูกลิขสิทธิ์เนี่ยตอนนี้โอ๊กว่าน่าจะหาดูได้ไม่ยากเพราะว่าเป็นการที่ทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติจีนนะเพราะว่าเจ้าภาพไงเจ้าภาพเขาก็น่าจะมีการถ่ายทอดสดอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆตรงนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับซึ่งโอ๊กมองว่าน่าจะถ่ายทอดสดแหละเพื่อนๆเวลาบ่าย 3 โมงครึ่งนะครับแต่ดูไปแล้วไป by Oaker เข้ารายการบ่าย 3 โมงนะครับซึ่งสืบเนื่องกันครับในรายการของ AVC นะครับชิงแชมป์ U20 นะของผู้ชายนะครับก็เป็นในเรื่องของทีมชาติไทยของเราจะเจอกับคาซัคสถานในเวลา 4 โมงครึ่งนะ 16:30 น.นะครับเพื่อนๆแน่นอนว่าโอเกอร์ก็น่าจะ run ไปเลยแหละเพื่อนๆเพราะว่าแน่นอนว่าผู้หญิงใน U17 ของเราแข่ง 3 โมงครึ่งนะครับผู้ชายนะครับแข่ง 4 โมงครึ่งแน่นอนว่าเวลาจะคาบเกี่ยวกันอยู่แล้วดูไปแล้วไป by Oaker ก็จะบรรยายนะครับคู่ผู้หญิงไปก่อนเลยนะครับแล้วถ้ามีคาบเกี่ยวกันแอดก็อัปเดตคะแนนทั้ง2ทีมไปพร้อมๆกันแบบที่แอดทำมาตลอดเลยนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันเวลาประมาณ บ่าย 3 โมงนะครับรอดูนะครับหาช่องทางการถ่ายทอดสดแบบถูกลิขสิทธิ์อะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวก็เราก็มาเชียร์กันนะครับแต่ว่าดูไปแล้วไป by Oaker อย่างที่พวกเรารู้กันเนาะแอดก็จะไม่ได้ขึ้นภาพให้นะครับเพราะว่ามีในเรื่องของลิขสิทธิ์ของทางเจ้าภาพเขานะครับแอดก็จะเป็นการบรรยายนะครับสำหรับเพื่อนๆที่บางคนอาจจะตอน บ่าย 3เนี่ยอาจจะกำลังทำงานอยู่อาจจะกำลังเดินทางกลับบ้านนะครับอาจจะไม่สะดวกในการดูก็สามารถเปิดดูไปแล้วไป by Oaker บรรยายเหมือนเดิมได้เพื่อนๆจัดแบบถึงพริกถึงขิง อย่างแน่นอนนะครับวันนี้เกอร์ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวสักประมาณบ่าย 3เรามาเจอกันนะครับวันนี้เกอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ